สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ มายามบ่าย มายามบ่ายก็จะมา สวัสดีค่ะพี่ปาด โอ้โห อากาศมันร้อน ใส่หมวกสองใบนะเนี่ย ใส่หมวกสองใบ อากาศมันร้อน นี่วันนี้จะมาชั่งปูไซส์ 3 ขีดโชว์นะ ปู 3 ตัวโล เป็นปูที่เหมาะแก่การผัดผัก แกง เอาไปผัดเมนูต่างๆ นะ ผัดน้ำพริกเผา ผัดกระเทียมพริกไทย ผัดผงกะหรี่ ผัดพริกสด เอาไปแกงหน่อไม้ แกงใบชะครามอะไรต่างๆ เนี่ย ปูไซส์ 3 เนี่ยเป็นปูอะไรที่แบบว่าเหมาะแก่การที่จะเอาไปปรุงเมนูต่างๆ นะ อันเนี้ยปูไซส์ 3 จะมาชั่งโชว์นะ พี่ปัดเป็นเพื่อนคุยหน่อย อันนี้คือปูไซส์ 3 ขีดนะ ไซส์ 3 ขีดเนี่ยประมาณ 3 ตัวโล สามหนึ่งนะ หนึ่งตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ สองตัว สามตัวเนี่ยเกินโล เห็นไหมคะ เกินโล วันนี้ถ้าซื้อปู อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพี่ ถ้าซื้อปู สวัสดีค่ะ เอ๋ กินปูพี่นกเปล่า นี่ถ้าเอ๋เอานะ พี่นกแถมหนึ่งตัวนะ เป็นจานใหญ่ๆ แบบจานใหญ่ๆ กินได้สี่ห้าคนสบายๆ มื้อนี้สี่ตัว 300 บาทส่งฟรี 300 บาทส่งฟรี อันนี้มาเล่นๆ ยามบ่ายนะ มาเล่นๆ ยามบ่าย เผื่อมีใครแบบว่า เออ ยังนึกไม่ออก มื้อเย็นสารทจีนกินอะไรดี กินปูพี่นกนะเอ๋ เมื่อวานวิ่งไปราชบุรีเนาะ ไปหาผลมงผลไม้มากิน โอ้โห ผลไม้เพียบเลย ผลไม้ถูกๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้ปูไซส์ 3 ขีด ไซส์ 3 ขีด เป็นปูที่เหมาะแก่การที่จะเอาไปดัดแปลงทำเมนูต่างๆ นะคะ ผัดผงกะหรี่ ผัดต่างๆ แกงต่างๆ เนาะ อ๋อ ถ้าสมมติว่าสนใจนะ แกงใบชะครามนะ แกงใบชะครามอันนี้ ตัวหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 3 ขีดเศษๆ ตัวหนึ่ง 3 ขีดเศษๆ เนาะ ตัวหนึ่ง 3 ขีดเศษๆ ถ้าสนใจจะแกงใบชะครามแถมใบชะครามไปให้นะ สนใจแกงใบชะครามแถมใบชะครามไปให้นะคะ หนึ่งตัว สองตัว มันเป็นปูที่แน่นน่ะ ถ้าแม่พี่นกนะ แม่พี่นกบอกว่าจะเอาปูไปทำกับข้าวนะ แม่พี่นกจะเลือกปู 3 ขีดไว้ก่อนเลย ถ้ามีปู 3 ขีด พี่ปัดสนใจรับประทานปูทะเลแบบว่าง่ายๆนะ ถ้าสมมติว่าอยากเอาไปทำเอาไปผัดเมนูต่างๆนะ ก็นึ่งพี่นกนึ่งต้มไปให้ได้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟิตไว้วันไหนเราอยากกินก็เอามาผ่า แล้วก็เอาไปผัดเข้าเครื่องกระเทียมพริกไทยเข้าเครื่องผงกะหรี่ได้เลยง่ายๆสบายๆนะ แต่ว่าถ้าสมมติอยากเอาปูสดๆเนี่ยพี่นกก็จะฟิตนะฟิตปูเป็นนี่เลยฟิตปูเป็นปูเป็นๆงี้เลยก็ไปถึงบ้านลูกค้าลูกค้ายังไม่ทำก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้ แล้วก็ถ้าสมมติจะทำก็ออกมาผ่าเอาออกมาเขาเรียกว่าอะไรแช่น้ำให้มันอยู่ในอุณหภูมิปกติเนาะให้มันอยู่ให้ปูอยู่ในอุณหภูมิปกติ แล้วก็เอามาผ่าแล้วก็มาทำอย่างก้ามพวกนี้ทุบออกมาแล้วมันจะเป็นชิ้นๆเลยนะมันจะแบบว่าคุณภาพดีเหมือนเดิมเพราะว่ามันแช่ไว้ในช่องฟรีซที่เย็นจัดเนาะก็หากท่านใดสนใจนะปูสำหรับเอาไปผัดต่างๆนะก็จองไว้ล่วงหน้านะคะจองไว้ล่วงหน้าตอนนี้ไม่มีแล้วหมดก็คือแบบว่าเทศกาลสารทจีนพี่นกก็แนะนำชุดเทศกาลสารทจีนนะ6ตัว6ตัว499เนาะปูไซส์5ขีดปูไซส์5ขีดก็จะค่อนข้างแบบว่าตัวใหญ่เหมาะสำหรับต้มนึ่งนะเหมาะสำหรับต้มนึ่งก็มาทักทายยามบ่ายอากาศร้อนๆแบบเหมือนจะแม่ค้าจะเพี้ยนนะแม่ค้าจะเพี้ยนไม่รู้จะทำอะไรดีภาวนาสั่งปูภาวนาสั่งปูพี่นกได้นะคะสนใจรับปูพี่นกได้นะคะตอนนี้เทศกาลสารทจีนนะพี่นกทำโปรโมชั่นพิเศษส่งฟรีส่งฟรีนะคะส่งฟรีนิ้งสนใจเปล่ากินปูตอนนี้ส่งฟรีนะตอนนี้เทศกาลสารทจีนนะคะปูไหว้สารทจีนเขาบอกว่าเป็นการเสริมบารมีนะเสริมบารมีผู้ที่นำไปไหว้เจ้านะคนไทยคนจีนเทศกาลสารทจีนก็มีการไหว้เจ้านะเอาไปเข้าชุดซาแซนะก็จะมีหมูไก่แล้วก็เทียบปูเข้าไปอีกหนึ่งคู่เป็นการเสริมบารมีนะคะเป็นการเสริมบารมีอันนี้เป็นปู่ย่าตายายพูดมานะพี่นกก็บอกต่อในฐานะที่พี่นกเป็นแม่ค้าขายปูทะเลนะอยากขายนะคะก็เดี๋ยวนี้แบบว่าส่วนสมัยก่อนอ๋อคนจะกินปูทะเลนะก็จะไปตามร้านอาหารเลยไปสมบูรณ์โภชนาหรือว่าไปร้านปูผงกะหรี่อะไรที่มันดังๆนะสมัยนี้มันไปลำบากแล้วก็จะต้องทำเองทำเองก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะบ่ายหลายๆท่านนะลูกค้าพี่นกหลายท่านนะก็คือแบบไม่อยากฆ่าปูไม่อยากฆ่าปูก็เลยบอกว่าให้พี่นกต้มไปให้ให้พี่นกฟิตไปให้ไปถึงลูกค้าก็ผ่าทำได้เลยนะวิตามขั้นตอนพี่นกก็จะแบบว่าใส่กล่องโฟมซัดน้ำแข็งไปเต็มที่เลยไปถึงบ้านลูกค้าน้ำแข็งก็ยังอยู่นะคะถ้าสมมุติว่าไปถึงบ้านลูกค้าแล้วคุณภาพ มีกลิ่นเหม็นมีอะไรเน่าเสียอะไรพวกนี้ก็แจ้งถ่ายรูปแจ้งมาพี่นกก็ส่งไปเคลมให้ได้นะคะก็อันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องเสียหายนะคะแล้วก็ขนส่งเนี่ยตอนนี้มันจะมีส่งภายในวัน แล้วก็ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ก็คือแบบว่ามันสะดวกนะคะ ในสถานการณ์ที่ไปมาหาสู่ลำบากอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้น การที่เราแบบว่า คุณวิชัยสวัสดีค่ะ คุณวิชัย เพื่อนสมัยตอนเด็กน้อยเนาะพอถึงเวลาโตแล้วก็ไม่ได้คุยกัน ก็ เขาเรียกว่าอะไร ไปมาหาสู่กันมันก็มีปัญหาในการติดเชื้อโรคระบาดนะติดเชื้อโรคระบาดตอนนี้พี่นกก็มากบดานอยู่บ้านเนาะกบดานอยู่บ้านจังหวัดเพชรบุรีก็คือแบบว่าอยู่ในกรุงเทพก็ไปไหนไม่ได้ ก็เลยแบบว่าช่วยน้องขายปูนะวิชัยสวัสดีค่ะโอ้โหท่านวิชัยนี่ปลูกบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารนะ ปลูกบ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร ก็คือ ถ้าสมมติว่าเวลามันผ่านมานานๆเนาะคนเรามีเปลี่ยนวิถีชีวิตการเป็นอยู่ มีการซื้อของออนไลน์หรือว่าไม่ต้องไปมาหาสู่ไม่ต้องเข้าไปซื้อของในตลาดมันมีความสะดวกสบายในการขนส่ง ตอนนี้ขนส่งมีแบบเยอะมากนะเป็นสิบสิบที่นะขนส่งอาหารขนส่งอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆการซื้อของออนไลน์มันก็ค่อนข้างสะดวกเนาะมันสะดวกก็คือแบบว่า มันสะดวกเพราะว่า มันสามารถเทียบราคาได้เนาะเทียบราคาได้ว่ามัน ร้านนี้เท่าไหร่ร้านนู้นเท่าไหร่ก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งการซื้อของออนไลน์เนี่ย มันถูกกว่าการที่เราจะวิ่งรถไปซื้อที่นะเช่นสมมติเราอยากกินปูทะเลเนาะ เราวิ่งรถไปทะเลหรือว่าวิ่งรถไปตามตลาดต่างๆเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้ของสดของดีแค่ไหนนะอันนี้พี่นกในฐานะที่น้องพี่นกเป็นเจ้าของบ่อปูฟาร์มปูนะคะพี่นกก็ช่วยน้องขายก็ มีความตั้งใจนะมีความตั้งใจมอบปูสดๆสะอาดสะอาดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคุณภาพดีนะ ปูที่แบบว่าออกมาตอนเราเปิดกุ้งเนาะก็จะมีความแน่นมีความแน่นปูที่แน่นที่เหมาะสำหรับเอาไปผัดเอาไปแกงก็ประมาณ3ขีด4ขีดนะคะปูที่ใช้สำหรับต้มนึ่งเนาะก็ประมาณ4ขีด5ขีดเอาไปต้มนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็หากท่านใดมีความคิดว่า การซื้อของออนไลน์มันยุ่งยากก็ทดลองสั่งดูนะคะเพราะว่าตอนนี้แม่พี่นกอายุจะ80แล้วยังซื้อของออนไลน์อยู่ดีก็มาส่งและข้างบ้านเดี๋ยวก็มีรถมาส่งของออนไลน์ก็คือมีความรู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันคงไม่กลับไปแบบเหมือนเดิมอีกแล้วคือจะซื้ออะไรทีเราไปตลาดเนี่ย น้อยมากเพราะว่าการไปตลาดมันทำให้เราเสียน้ำมันรถเสียเวลาเสีย การทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกมากมายนะคนก็กลับจะชินความสะดวกสบายแล้วนะคะก็เพื่อความปลอดภัยเพื่อความประหยัดแล้วก็ คุณภาพราคาอะไรต่างๆนะเราก็ดูว่าเราซื้อกับใครเนาะพี่นกก็มีส่วนใหญ่ซื้อเพื่อนเพื่อนพี่นกที่ซื้อปูก็จะรู้จักพี่นกหมดทุกคนนะคะ รู้จักว่าพี่นกอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วคือแบบว่าน่าเชื่อถือไหมก็คือแบบว่า ธรรมชาติของการขายของออนไลน์นะมันก็จะต้องรู้จักบางทีพี่นกเคยสั่ง ปลาหมึกนะสั่งปลาหมึกก็จะมี กว่าจะมาถึงบ้านพี่นกก็เปิดกล่องออกมาก็หมึกก็เน่าแล้ว แต่ก็เราไป complain เขาไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นขายที่ไหน มนัสนานคุณมนัสนานขายดีๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะก็หากท่านใดแบบแม่มีความคิดว่า การกินปูทะเลเป็นเรื่องยากพี่นกบอกเลยว่าการกินปูทะเลไม่ใช่เรื่องยากนะการกินปูทะเลไม่ใช่เรื่องยากเราไม่ต้องไปนั่งตามร้านอาหารแล้วเมนูต่างๆนะมันไม่ทำยากนะคะอย่างสมมตินะพี่นกนะชอบ ผัดกระเทียมพริกไทยปูนะพี่นกก็ เอาปูมาผ่าแล้วก็ทำความสะอาดล้างเอานมออกอะไรทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะก็ตำกระเทียมพริกไทย ตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็ผัดกระเทียมพริกไทยหอมๆนะแล้วก็เอาเปิดไฟกลางใส่น้ำเขาเรียกว่าอะไรก็ใส่ปูลงไป ใส่ปูลงไปผัด2ที3ทีเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของปูนะใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งของปูนะคะแล้วก็ปิดฝาเลยปิดฝาจนแบบว่ามันสักพักหนึ่งอ่ะมันเราคิดว่าปูมันจะเริ่มแบบสุกด้านล่างแล้วเราก็กลับมันอีกทีนึงแล้วก็ ปรุงรสตามชอบเนาะผัดกระเทียมพริกไทยก็จะแบบว่าไม่ใส่น้ำตาลเนาะก็จะใส่แบบอาจจะใส่ผงชูรสนะผงนัวนะเขาบอกว่าอะไรนะยิ่งใส่ยิ่งอร่อยใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะพี่นกก็พยายามแบบว่าไม่ค่อยกินผงชูรสนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าปูสดๆนะปูสดๆแล้วว่าเครื่องถึงนะมันก็จะทำให้รสชาติอาหารเราอร่อยได้ง่ายๆนะคะก็อันนี้ผัดกระเทียมพริกไทยง่ายๆง่ายมากอ่ะ หรือถ้าสมมติว่า หากท่านใดที่แบบว่าอยากกินปูทะเลแต่ว่าไม่อยากทำพี่นกก็จะต้มนึ่งไปให้นะคะต้มนึ่งไปให้นะคะแล้วก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้ม ได้เลยก็คือวิธีการอุ่นปูที่พี่นกนึ่งไปให้นะคะวิธีการอุ่นปูที่พี่นกนึ่งไปให้ก็แค่ต้มน้ำให้เดือดเดาะเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเดาะเกลือลงไปนิดหน่อยแล้วก็เอาปูลงไปใส่ประมาณ5นาทีถึง7นาทีนะคะ ตามความเหมาะสมเพราะว่าแม่ครัวหลายๆท่านก็จะทราบดีว่าจะทำยังไงนะคะแล้วก็เอาขึ้นมารับประทานได้เลย พี่นกก็มาทักทายยามบ่าย ตอนนี้ก็ หมดปูหมดนะเหลือปูเนี่ยปูไซส์3ขีดเนี่ยเหลือ 3-4 ตัวเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกมาทักทายลูกค้านะมาทักทายลูกค้าเอาให้ลูกค้าดูว่าปู3ขีดเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปทำเมนูอะไรดีเอาไปต้มนึ่งดีหรือว่าเอาไปผัดเอาไปแกงดีนะคะ แม่พี่นกแนะนำว่าปูไซส์3ขีดน่ะเป็นปูที่เหมาะสำหรับที่เราจะเอาไปผัดเมนูต่างๆเอาไปแกงเพราะว่ามันเป็นปูแน่นแล้วก็มีความเป็นเปลือกยังบางนะไม่หนาเหมือนปูตัวใหญ่ๆนะคะแกะง่ายกินสะดวกเข้าเครื่องดีนะคะอันนี้แนะนำปู3ขีดนะคะ เมื่อวันซืนเนาะมีลูกค้านะมาขอซื้อปู3ขีดคือเดิมมาเขาเป็น แม่ค้าเป็นช่างทำผมนะเป็นช่างทำผมอยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็มีความแบบว่าปิดร้านทำผมถูกปิดหมดเลยก็เลยแบบว่าอยากจะมีอาชีพก็เลยเอาปูไปขายแถวในกรุงเทพเนาะเอาไปเปิดท้ายขายแบบขายดีมากก็คือปูไซส์3ขีดเป็นปูที่กำลังดีนะกำลังกินเนี่ยอย่าง 3-4 ตัวเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ยเอาไปทำเป็นเมนูใหญ่ๆกินได้ 4-5 คนแบบสบายๆอ่ะ 4-5 คนสบายๆนี่ซื้อ3ตัวแถม1ตัวนะ ถ้าเป็นแบบว่าอยากได้แบบสดๆแบบนี้นะพี่นกก็จะเอาไปฟิตแล้วก็ส่งให้ลูกค้าก็ไปถึงบ้านมันเป็นปูฟิตนะน้ำความเย็นมันจะเข้าไปในเนื้อปูแล้วเนี่ยก็เอาไปแช่น้ำให้ปูอยู่ในอุณหภูมิปกตินะคะให้ปูอยู่ในอุณหภูมิปกติเสร็จแล้วก็ ทำผ่าแล้วก็ล้างทำความสะอาดเอานมออกหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ เหมือนเดิมจะผัดผงกะหรี่ผัดน้ำพริกเผาหรือว่าเอาไป ผัดกระเทียมพริกไทยคือเมนูแบบปูนะมันมีหลายเมนูแล้วแต่ถ้าเป็น คุณชาวเฮงสกุลสวัสดีค่ะพี่ชาวว่าจะไปเยี่ยมพี่ชาวบ้างนะเป็นแบบว่า เจ้าของนาเกลือนะมีความรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์อะไรต่างๆนาก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะพี่ชาว วิ่งผ่านแต่ว่ามีความรู้สึกว่าตรงไหนว่า นาเกลือพี่ชาวอยู่ตรงไหน ก็คือเขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ชาวขายของขายออนไลน์มั่งหรือเปล่าก็คือตอนนี้ถ้าสมมติพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะที่แบบว่ามีแผงมีร้านอยู่ตามบ้านของตัวเองอ่ะก็น่าจะมีแบบว่าการเปิดขายออนไลน์นะคะเปิดขายออนไลน์การขายออนไลน์เนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มันจะทำคู่ไปกับการขายที่อยู่หน้าร้านนะคะ ทำคู่กันไปเพราะว่าอีก3ปี5ปีข้างหน้านะการค้าขายออนไลน์มันก็อาจจะเป็นมาตรฐานของคนค้าขายทั่วไปนะของคนค้าขายทั่วไปก็ มาทักทายแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะการค้าขายออนไลน์มันก็จะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะอย่างพี่นกเนี่ยปกติทำงานประจำนะเป็นพนักงานบริษัท ออกจากบริษัทแล้วก็มา ขายนู่นขายนี่นะมาทดลองทุกการขายนะทุกสินค้านะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะแล้วก็เป็นบทเรียนนะเป็นข้อมูลนะที่จะทำให้เราพัฒนาการขายหรือว่าเหมือนถ้าเราไป เฮงเฮงปังปังขอบคุณมากค่ะ อร่อยในใจพี่ถือศีลใช่ไหมคะพี่ปัดถือศีลไม่กินปูเหรอก็คือแบบว่า เอาแบบนึ่งต้มไปให้ก็ได้นะคะนึ่งต้มไปให้ก็ได้ตอนนี้มันส่งฟรีก็คือแบบว่า พี่ปัดขายพี่ปัดมีแบบว่าไอ้โฟมล้างหน้าที่พี่ปัดส่งมาให้นะก็คือแบบว่า ล้างหน้าสะอาดมากอะแต่มีความรู้สึกว่าไม่รู้เป็นอุปทานหรือเปล่านะไม่ได้แบบคือเนี่ยแล้วคุยกับพี่ปัดหน่อยนะก็คือมีความรู้สึกว่าหน้ามันสะอาดอะหน้ามัน เลี่ยมอะหน้ามันสะอาดแล้วก็แบบว่าสิวแบบปกติจะมีสิวเม็ดเล็กๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีสิวเนาะก็ไม่มีสิวขึ้นนะมีความรู้สึกว่าหน้าสะอาดแล้วก็ อะไรนะโฟมล้างหน้าอาโตมี่อาโตมี่ก็คือแบบว่า ไอ้ส่วนแบบว่ามันจะมีอีก3อย่างอะครีมบำรุงอะไรซีบีดอะไรพวกต่าง3อย่างนะยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะกะว่าเดี๋ยวกลับไปกรุงเทพนะจะโทรคุยกับพี่ปัดนะว่าใช้ ไม่เป็นอุปทานเป็นเรื่องจริง <laughs> ไม่เป็นอุปทานเป็นเรื่องจริงขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณที่แนะนำนะคะแนะนำของดีๆมาให้ใช้นะอันนี้มันเป็นคือเหมือนคนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามี ร้านค้าที่ใช้สำหรับซื้อของใช้นะซื้อของใช้อย่างเป็นพวก ครีมล้างหน้า ครีมบำรุงผิวเรื่องความสวยความงามทุกคนก็อยากจะมีความสวยความงามนะ พี่นกก็เป็นคนหนึ่งอายุเยอะแต่ก็ยังอยากแบบดูดีเพราะว่าเราต้องทำมาหากินนะอย่างสมมติว่าพี่นกมาคุยกับเพื่อนๆที่อยู่แบบหน้า จอโทรศัพท์นะมีความรู้สึกว่าถ้าหน้ามันไม่น่ามองนะคนเขาก็ไม่อยากจะดูเนาะ ก็ คนซื้อของนะการซื้อของไม่ว่าจะซื้อกะปิน้ำปลาหรือว่าการจะซื้อของข้าวของเครื่องใช้ทั้งสิ้นทั้งปวงถ้าเรามีร้านค้าอยู่ร้านเดียวที่เราสามารถซื้อแล้วมันมีผลกำไรเขาเรียกว่าอะไรนะมีผลตอบแทนเนาะ เป็นส่วนลดเป็นอะไรต่างๆนาเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าได้เป็นชิ้นเป็นอันดีพี่ปัดว่าไหมอ่ะถ้าสมมติว่าเรามีร้านขายเราสามารถซื้อสบู่ยาสีฟันซื้อครีมบำรุงผิวซื้ออะไรต่างๆนานาที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะที่เราจำเป็นในครัวเรือนหรือว่าในวงจรชีวิตเราเนาะ อยู่ร้านเดียวเพราะปกติแบบการเติมน้ำมันมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเงินตอบแทนมาใช่ไหมไปซื้อเซเว่นไปซื้อโลตัสแมคโครพวกนี้มันก็จะมีแบบ ว่า ผลกำไรคืนมาให้เราอ่ะมีแบบว่าส่วนลดพิเศษนู่นนี่นั่นนะ แต่ถ้าสมมติเราร้านรวมไว้ในร้านเดียวนะพี่ปัดนะรวมไว้ในร้านเดียว มันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยได้ ส่วนลดนะเอาเป็นว่าพูดสั้นๆแล้วได้ส่วนลดได้เปอร์เซ็นต์ส่วนลดอะไรเงี้ยมันจะทำให้ เรา ใช้จ่ายเขาเรียกอะไรนะประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นนะประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นนะแล้วก็แบบว่า ไม่ชุลมุนวุ่นวายอย่างสมมติเราอยากซื้ออะไรเราก็สั่งไปมีที่ที่เดียวที่ให้เราสั่งนะ ก็มีความชอบอาโตมี่นะอาโตมี่นะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเครื่องสินค้าอุปโภคบริโภคนะค่อนข้างครบนะค่อนข้างครบ อะไรนะพี่ปัดประมาณเท่าไหร่นะประมาณ 300-400 ชนิดใช่ไหมคะ 300-400 ชนิดก็คือแบบว่าตอนนี้ทดลองใช้ สบู่ล้างหน้านะแล้วก็พวกครีมบำรุงต่างๆก็คือถ้าสมมติสวัสดีค่ะคุณพัชราสวัสดีค่ะ มีความแบบว่า เป็นลดความยุ่งยาก แล้วก็ได้ผลได้ส่วนลดพิเศษกลับคืนมาแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีการส่งต่อเนาะใช่ไหมมีการส่งต่อมันคือบางคนเขาจะมีความรู้สึกว่าแอนตี้ การค้าขายแบบเครือข่ายเนาะใช่ไหม แต่ว่าพี่นกมองว่าถ้าเราใช้ถูกวิธีนะถ้าเราแบบว่า ใช้ถูกวิธีแล้วก็ ทำ ดำเนินการเกี่ยวกับเป็นอะไรนะเป็นแบบ global shopping เป็นแบบ global shopping ก็คือมันจะทำให้เราแบบว่าชีวิตเราง่ายนะชีวิตเราง่ายแล้วเราก็ชีวิตเราก็มีความประหยัดนะมีความประหยัดแล้วก็มีความปลอดภัยเพราะว่าสินค้ามาจากที่เดียวเรารู้ถึงว่าส่วนผสมแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือนะมีความน่าเชื่อถือมีการตรวจสอบจากเขาเรียกว่าอะไรที่ปลอดภัยนะ20 ประเทศอ๋อก็คือแบบว่าขอบคุณพี่ปัดนะคะที่แนะนำ เขาเรียกว่าอะไร ของใช้ดีๆนะพี่นกก็เป็นคน ขายบ้านนะส่วนใหญ่ ปกติก็สมัยก่อนเป็นเซลล์ตอนหลังก็จะเป็น อยู่เบื้องหลังการขายนะก็จะแบบว่าพูดไม่ค่อยเก่งนะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามีความสนใจ วิถีของมนุษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะคะวิถีของมนุษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันก็ เราอายุเยอะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเพราะว่าเรายังต้องกินใช้นะเราต้องกินใช้เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ให้ได้นะ มีชีวิตอยู่ให้ได้แล้วก็ให้ดีด้วยนะพี่นกก็คิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่า หนึ่งพี่นกก็เป็นคนโสดนะเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวการเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวนะเราต้องทำยังไงให้ตัวเราแบบว่าไม่เป็นภาระให้ผู้อื่นแล้วเราอยู่ของเราได้อย่างมีความสุขปกติอยู่ในมนุษย์โลกนะไม่ลำบากก็คือ บริษัท อ่านว่าอะไรอะโคมาเคลียโคเรียเหรอเกาหลี โคเรีย ตั้งมา100 ปีแล้วก็คือแบบเนี้ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่ายังไงแบบ สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายนะสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายจะได้นั่งได้ไปมาหาสู่กันนะคะพี่ปัดก็ได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก็คือ โฟมล้างหน้าก็คือมีความประทับใจแหละมีความประทับใจก็เดี๋ยวก็จะบอกต่อ โคมะ โคมาโคเรียใช่ไหมโคมาโคเรีย ก็ขอบคุณพี่ปัดนะคะที่เข้ามาคุยมาทักทายนะคะพี่นกก็ ง่วงๆนะง่วงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าลูกค้าหลายท่านว่ามี โคมาโคเรียโคมาโคเรีย มีความสงสัยว่าปูแบบไหนที่จะใช้ทำอะไรบ้างอะไรพวกนี้พี่นกก็แนะนำว่าถ้าสมมติจะใช้แบบว่าปูที่เอาไปนึ่งรับประทานอ่ะให้พี่นกนึ่งไปให้เลยแล้วพี่นกก็ส่งไปให้นะคะส่งวันนี้บ่ายๆพรุ่งนี้บ่ายๆก็ได้รับประทานนะคะ ก็ถ้าต้องการเอาไปผัด เอาไปแกงเมนูต่างๆก็พี่นกก็ต้มนึ่งไปให้ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าอยากให้มันเข้าเครื่องดีๆนะก็ให้เอาปูฟิตไปนะคะปูฟิตไปมันจะเข้าเครื่องแกงเข้าเครื่องผัดได้ทำให้รสชาติแบบว่าเข้มข้น มากกว่าปูที่ต้มไปแล้วนะคะ อากาศร้อนต้องดื่มน้ำเรื่อยๆค่ะพี่นกก็กินน้ำเยอะเลยบางทีก็แบบเดินเข้าห้องน้ำหลายรอบก็มีความสงสัยอ๋อเรากินน้ำเยอะนะอากาศมันร้อนก็พยายามดูแลสุขภาพนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์แบบเชื้อโรคมันก็มีการพัฒนาไปตามนะตอนนี้ก็คือโควิดก็ โควิดนะแต่ว่ามันจะมีเชื้อโรคอื่นที่ร้ายแรงมากกว่านะบางทีคนจะลืมไปนะคะ PM ฝุ่นนะ 2.5 นะเป็นแบบว่า เชื้อโรคร้ายที่มันแบบว่าแอบซ่อนอยู่นะในขี้ฝุ่นนะ PM 2.5 มันก็ร้ายแรงไม่แพ้โควิดนะ ก็ทุกวันนี้ก็อยู่แบบสวัสดีค่ะกุ้งสวัสดีค่ะ พี่นกโอ้ยลูกสาวโตเป็นสาวลูกสาวสวยนะลูกกุ้ง ก็คือแบบว่าพี่นก <laughs> วันนี้พี่นกก็ มาทักทายยามบ่ายนะมาช่างดูให้ดูว่าปูอะไรทำอะไรกินนะก็มาทักทายแฟนๆนะคะทักทายเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ทุกคนแก้เบื่ออากาศร้อนๆ ตอนนี้พี่นกก็ว่า อีกวันสองวันว่าจะไป กรุงเทพเนาะวันสองวันกุ้งสบายดีนะลูก เดี๋ยวนี้แบบว่าหุ่น slender ผอมสวยนะหุ่น slender ผอมสวย ถ้าสมมติว่าสนใจแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะครีมบำรุงผิวหรือว่า โฟมล้างหน้าหรือว่า ของอุปโภคบริโภคก็ ทักทายพี่ปัดไปได้นะคะกุ้งพี่ปัดมีของเล่นเยอะ <laughs> พี่ปัดมีของเล่นเยอะของเล่นที่ทำให้ได้ตังค์ของเล่นที่ทำให้สุขภาพดีเยอะแยะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาทักทายยามบ่ายก็พี่นกก็รบกวนเวลาเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีนะคะมีครอบครัวที่รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวแล้วก็เป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะนะคะเป็นคนมี เมตตากรุณามีความมุทิตาอุเบกขานะคะก็ทุกท่านจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะมีความสุขขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ